ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งทางบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมปูนแกร่งทำความดีด้วยใจแกร่ง มอบปูนตราดอกบัวจำนวน 64 ตัน ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพะเยาค่ะ ที่วัดศรีคมคำอำเภอเมืองพะเยา นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายนภดล รมยรูป กรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีมอบปูนตราดอกบัว 64 ตัน หรือ 1,360 ถุง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมเป็นสักขีพยาน โดยจังหวัดพะเยาได้ส่งมอบปูนให้กับวัด 12 แห่ง โรงเรียน 24 แห่ง นอกจากนี้ทีมช่างพันแกร่งอาสา ก็ได้ลงพื้นที่ซ่อมโรงเรียน 3 แห่ง ได้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 โรงเรียนบ้านปิ่น และโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมอีกด้วย
กรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชนกล่าวว่ากิจกรรมปูนแกร่งทำความดีด้วยใจแกร่งที่ผ่านมาได้มีการนำร่องด้วยการมอบปูนซีเมนต์จำนวน 15 ตัน เพื่อซ่อมสร้างบ้านให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยในอำเภอแม่สาย และอำเภอเมืองเชียงราย ล่าสุดได้ส่งมอบปูนตราดอกบัวจำนวน 64 ตันหรือว่า 1,360 ถุงให้กับผู้ที่ประสบภัยในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยา และส่งมอบปูนตราดอกบัวจำนวน 49 ตัน 1,060 ถุงให้กับผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งปูนซีเมนต์ที่มอบเป็นปูนลดโลกร้อนหรือว่า Go Green ปูนคาร์บอนต่ำที่มีคุณสมบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในทุกกระบวนการผลิตด้วยครับ